เอาละก็กราบสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ก็ผม UNLuckyBoy ครับก็อยู่กันร้าน PrakitReroll เหมือนเดิมนะครับส่วนนี้เราจะมาซื้อเป็น ไอ ดี ของ Zenless Zone Zero นะครับก็โอ้โหมีคนเคยขอมานะครับ เราจะมาซื้อนี่ครับ ปึ๊บนี่ ฟ้าบนี่ครับแล้วก็มากดเก้าสิบเก้านะครับวันนี้เราจะสั่งเป็น ไอ ดี เก้าสิบเก้าบาทนะครับ ปึ๊บ นี่ เหมือนเดิมเลยเหมือนกันทุกครั้ง ก็ใส่อีเมลแล้วก็ใส่จำนวนที่อยากได้นี่ครับ แล้วก็ช่องทางการชำระเงินคือบัญชีธนาคาร Wallet ทุยบัญชีธนาคารกสิกรแล้วก็ พอหลังจากที่เราโอนเสร็จปุ๊บเราก็ใส่สลิปตรงนี้ตรงนี้เรายืนยันชำระเงินไปส่วนผมจะโอนผ่าน True Money Wallet True Money Wallet ก็คือการใส่ซองอั่งเปานี่ครับ เดี๋ยวเราใส่ซองอั่งเปากันก่อนนี้ครับปึ๊บ ชุบปุ๊บ เอ้าเดี๋ยวผมให้กู โอเคครับไป โอเคครับหลังจากที่เรา กดสั่งซื้อเสร็จปุ๊บเราก็กดคัดลอกนี่ครับกดคัดลอกปึ๊บ อ่า ปึ๊บ เรามากดคัดลอกนี่ข้างในโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปในเกมเลยนี้ครับโอเคนะพอถึงโอเคเนี่ยพอถึงหน้าเกมเราก็ใส่รหัสอีเมลแล้วก็ password นี้ครับ ปึ๊บใส่ username กดยืนยัน ตัวเกม โอเคครับพอถึงเวลานี้ปุ๊บมันก็จะขึ้นตรงนี้ครับเราก็กด อีเมลไปมันจะขึ้นมาใน Gmail นะครับอีเมลนะครับก็กดตรงนี้ อ่ามันจะขึ้นมาหน้าแรกเลยครับตรงนี้ปุ๊บแล้วก็กดตรงนี้นะครับนี่มันก็จะขึ้นตรงนี้ปุ๊บแล้วเราก็คัดลอกไปนะครับสำหรับคนที่ลืมนะครับแล้วก็ต่อไปเรามาเข้าตรงหน้า Microsoft ตรงนี้คือผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับแล้วเราก็ใส่ตัวนี้เราก็ใส่เป็น อีเมลอันแรกที่เราคัดลอกมันนะครับกดอันนี้เข้าไป ปึ๊บถัดไป ต่อมาก็ใส่รหัสตามหลังที่ password นะครับก็จะมีคำว่ารหัสผ่านอีเมลนะครับแล้วก็ใส่ตามนั้นเลยนะครับ ก็ รหัสผ่านปุ๊บกดลงชื่อเข้าใช้ อึ๊บ จากนั้นก็กำลังเรากำลังอัปเดตข้อมูลของเรานี่ครับออกกดไป ถัดไป ชื่อของคุณถูกล็อกถัดไปนี่ครับ แล้วก็ใส่หมายเลขเบอร์โทรศัพท์ของเรานี่ครับ โอ้ย อ้าว โอเคแล้วเราก็เลื่อนหาเบอร์ไทยนะครับแล้วก็ใส่เบอร์ของเราไป อืม โอเค ศูนย์ห้า โอเคยับแล้วเอ้าเราค่ากูเราหกค่ากูไปไหน หก อ่าโอเคทีนี้เราไม่ต้องใส่ศูนย์เนาะเพราะมันเบอร์ไทยปุ๊บกดถับอันนี้ครับ แล้วข้างในโค้ดที่เราจะได้มาจากเบอร์เราเนี่ยครับรอแป๊บนึง โอเคศูนย์สองแปดศูนย์นะครับ ศูนย์สอง แปดศูนย์ถัดไปนะครับกดถัดไป โอเคยกเลิกการบล็อกเลยนะครับแล้วก็กดถัดไปต่อนะครับ โอเคแล้วเราตรงนี้กดข้ามนะครับ จากนั้น ใช่ กดใช่นี้ครับกดใช่เลย โอเคพอเราเข้ามาหน้านี้ปุ๊บ เรากดเอาล็อกนะครับ เอ่อ เดี๋ยวเราไป พอหน้านี้ปุ๊บ เราจับ นี่มันจะมีรหัสให้ใส่ใช่ไหมครับทุกคน จำรหัสตรงนี้ยี่สิบเก้าวันนี้วันที่ยี่สิบเก้าอ่ะใช่ป่าวะ เอาเลย เราไปกดใส่รหัสเราไปกด เรามากดตรงนี้ใหม่นะครับแล้วก็ เรากดเข้าสู่ระบบใหม่นะครับเข้าสู่เกมกดใหม่ปุ๊บกดเลย จากนั้น เล่นตรงนี้หน่อย What?
โอเคทีนี้มันก็จะขึ้นตรงนี้นะครับยืนยันความปลอดภัยแล้วก็ไปเอารหัสตรงนี้เหมือนเดิมเลยที่เราได้มาเมื่อกี้ ปึ๊บ นี่สามหก โอ้โห เก้าศูนย์สามเจ็ดศูนย์สองครับเก้าศูนย์สามเจ็ดศูนย์สอง เก้า เก้า ศูนย์สามเจ็ดศูนย์สอง อย่าผิดพลาดนี่ครับเรียบร้อยครับ สามหกเจ็ดสามหนึ่งเจ็ด สามหกเจ็ด สามหนึ่งเจ็ด เอาห่า โอเค สาม หกเจ็ดสามหนึ่งเจ็ด โอเคเนี่ยพอเราก็เข้ามาได้เลยเนี่ยยอมรับทั้งหมดเนี่ยโอ้ยเหนื่อยสัตว์ แล้วก็กดนี่เนี่ยมันจะมีเซิร์ฟเวอร์ให้เลือกเนี่ยเรากดเอเชียเนี่ยครับปึ๊บ กดเอเชียแล้วเราก็เข้าเกมเนี่ยเจอในเกมครับ เยสัตว์ เราก็เข้าเกมไปเรียบร้อยนะครับรับก่อนกดรับก่อนกดต้องรับใช่ไหมกูต้องรับนะโอเค ประเด็นอ่ะคือผมไม่เคยเล่นเกมนี้เว้ยนี่คือครั้งแรกเลยนะเว้ยแล้วก็มาสุ่มให้ทุกคนดูเลยเว้ย โอเคขั้นตอนแรกนี้ครับเรามาเช็คตัวก่อนนะครับว่าตรงตามผมไหมครับเช็คเงาวะกดตรงนี้บรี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 มันคืออะไรอ่ะกูไม่รู้ เออเออ ชิบหายเช็คโปรไฟล์ตรงไหนวะ อ่ากดมี กดมีใช่ไหม why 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 โอเคเนี่ยเลเวลสามห้าสามสี่เนี่ยตรงโปกนี่ครับแล้วก็ มันคืออะไรวะน่ะ อ่า ฟังก์ชันสุ่มมั่ง อะไร มันคือเดนเดนนี่เงินเหรอไม่รู้ดิครั้งแรกนี่เนี่ยจริงๆนะเนี่ยหมื่นสี่เนี่ยอันนี้ก็หมื่นสี่เนี่ยของเรา ที่สุ่มเนี่ยหมื่นสี่ แล้วก็กดตรงคลังคลังอยู่เดี๋ยววะโกดังโอเค พยายามเราอยู่ในโกดังแล้วเนี่ยกดปุ๊บลงมาลงมาลงมา ชิบหายเลยกูไม่เคยเล่น ชิบหายจริงๆเนี่ยนี่คือที่สุ่มเราเนี่ยนี่คือ ฟิล์มครับฟิล์มสุ่มแล้วนี่ฟิล์มถาวรมั่ง ชิดโคกเอ้ย เฮ้ย นี่จะเป็นการลุ้นมากเลยด้วยเพราะไม่เคยเล่นล่ะ กับความถี่เนี่ยการสุ่มตรงนี้ใช่ไหม เชด ทุกทีเนี้ยเอาใจช่วยผมด้วยเนี่ยผมไม่เคยเล่นเลย อันนี้คืออะไรอ่ะสุ่มถาวรเหรอสุ่มธรรมดาวะ อ่าอันนี้จะเป็นอาวุธ อันนี้จะเป็นตัวละครใหม่ งั้นกดสุ่มกันเลยครับ ยืนยัน
มาดูเว้ยมาดูโมชั่นสุ่มเดี๋ยวนี้เป็นไงวะ จะบ้าวะ ข้ามไปเลย ยืนยัน ยืนยัน เอาเก็บก่อน โอเคงั้นเริ่มสุ่มต่อเลย ไม่เคยเล่นจริงๆไม่รู้มันสุ่มไปยังไงอะไรยังไงดวงมันจะดียังไง นี่เป็นครั้งแรกแล้วก็กดสุ่มไป อ่าอะไรเอียไปไปไปต่อเลย ไปต่อสิครับรอเลย ข้ามเลยข้ามเลยเราไม่รอเราข้ามเลย ขโมยครับขโมยหนึ่งสองตัวขโมยขโมย เอทำดีครับ ที่ผมจะได้ปะวะผมไม่รู้ดิผมดวงไม่ค่อยดีอาจารย์นี่ เอ้ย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 เอสมาบอกไม่มีเอสเลยครับไม่มีเลย ไม่มีเอสเลยครับไม่มีเลยไม่มีเลย บานะ บานะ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 บ้าไปนะ ไม่มีเอสทีไม่มีเอสที ไม่มีครับไม่มี เลสเตอร์
เอ้ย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  เฮ้ยเอสมาแล้วโว้ยทุกคนเอสมาแล้ว เอสมาแล้วเอสมาแล้ว มาเลยครับมีหลุด rate ใช่ไหมมี rate ปะวะ เรียบร้อย เรียบร้อยครับเราได้เร็วเราโปรยเราได้เร็ว เอ่อมันชื่ออะไรไม่รู้มันชื่อ เราได้ เลสไลสเตอร์อะไรไลเตอร์ไลเตอร์ ไลเตอร์ไลเตอร์ไฮเตอร์ โอเคนะครับก็จบกันไปเลยนะครับกับเกมนี้เนี่ยก็เราได้ตัวมาเนี่ยฮะไม่หลุดเลท มีเลทหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เพราะเพิ่งเล่นเนี่ยเพิ่งเคยเล่นเนี่ย โอเคครับ ก็จบกันไปเลยนะครับกับเกม ซี ซี นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับก็ ผมอาจจะยังไงเนี่ยไม่เคยเล่นเกมนี้เราเลยไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับใครที่อยากจะสั่งซื้อ ไอ ดี ดองโรเนี่ยผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ